สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่การรายงานบุญครองพร Night Report ประจำวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ สำหรับแนวโน้มราคาทองคำคืนนี้ เมื่อวานตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐอเมริกาส่วนใหญ่อยู่ในเกณฑ์ที่ดี ได้แก่ Jobless Claim Durable Good Order Core Durable Good Order ขณะที่ New Home Sale ขยายตัวจากเดือนก่อนหน้า และ Personal Spending ทรงตัวเท่าเดิม อย่างไรก็ดีในวันนี้เป็นหยุดทำการ เนื่องในวัน Thanksgiving ของสหรัฐอเมริกา จับตาการประชุม อี ซี บี สัปดาห์หน้า นักวิเคราะห์คาด ผ่อนคลายการเงินเพิ่มเติม นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าธนาคารกลางยุโรป จะผ่อนคลายนโยบายการเงินเพิ่มเติม ในการประชุมในวันที่ สาม ธันวาคมนี้ หลังจากที่ อี ซี บี ส่งสัญญาณอย่างชัดเจนเมื่อเดือนที่แล้ว ในการประชุม อี ซี บี เมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา นายมาริโอ ดากี้ ประธาน อี ซี บี กล่าวในการแถลงการหลังการประชุม อี ซี บี จะทำการทบทวนในเดือนธันวาคมเพื่อพิจารณาว่าจะมีการดำเนินการเพิ่มเติมหรือไม่ เพื่อกระตุ้นเงินเฟ้อที่ยังคงอยู่ระดับต่ำในขณะนี้ อี ซี บี ระบุก่อนหน้านี้ว่าจะซื้อพันธบัตรมูลค่า หกหมื่น ล้านยูโรต่อเดือน จนถึงเดือนกันยายนปีหน้า โดยเริ่มต้นในเดือนมีนาคม คิดเป็นวงเงินรวมอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านล้านยูโร ซึ่งมีเป้าหมายที่จะอัด อัดฉีดเม็ดเงินใหม่ๆเข้าสู่เศรษฐกิจของยูโรโซนที่กำลังซบเซาลง และจัดการภาวะเงินฝืด และอัตราการว่างงานในยูโรโซน โดย อี ซี บี จะซื้อพันธบัตรรัฐบาล เพื่อทำให้อัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ระดับ สองเปอร์เซ็นต์ ในระยะกลาง สำหรับตัวเลขเศรษฐกิจสำคัญประจำวันนี้ เวลา สิบเก้านาฬิกา ดัชนีคอมโพสิตสำรวจผู้บริโภคเยอรมัน และกลับมาพบกับบุญครองพร Night Report ได้ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ